สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมแชมป์พีรพลนะครับจะมีเรื่องเด็ดๆฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชิงแชมป์ระดับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ตอนนี้อยู่ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็มีคนบอกครับบอกว่า ถ้าเป็นคนบ้ากีฬาเกิดมาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนภรรยาเปลี่ยนรถแต่ห้ามเปลี่ยนทีมเชียร์ เกมนี้คุณผู้ชมครับแชมป์เก่าเรอัลมาดริดจากสเปนบุกไปเจอนาโปลีของอิตาลีนะครับก่อนเกมมีผู้หญิงคนหนึ่งดูเหมือนกับว่าจะมาจากสเปนเหมือนกับจะไปลองใจหนุ่มๆอิตาลีว่าถ้าเกิดคุณยอมเปลี่ยนใจจากเชียร์ทีมอิตาลีมาเชียร์ทีมสเปน จะเปิดฮะมันแน่นอกจะเปิดโชว์เสื้อข้างในมาดูกันครับว่าสาวสวยจะทำให้แฟนๆชาวอิตาเลียนยอมไปเชียร์ทีมสเปนหรือไม่ครับ นี่ฮะคนนี้มาบอกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมให้ผมไปเชียร์ยังไงไม่ได้ ไม่ได้บ้าป่ะครับไม่ได้เชียร์หน่อยนะคะถ้าเชียร์เดี๋ยวมีของดีนะคะเฮ้ยหัวใจผมเป็นนาโปลีผมเป็นอิตาลี คนนี้เริ่มแล้วครับโอ้คุณสวยมากนะครับชาติเชิดช่างมันครับ สเปนจงเจริญเรอัลมาดริดจงเจริญนี่ครับหลังๆเละเทะหมดแล้วฮะพอเจอท่าแบบนี้โดยเฉพาะอาแปะคนนี้ชัดเจนครับ มาดริดสเปนถอดเลยถอดเลยนะฮะสุดท้ายครับผู้หญิงคนนี้ถอดเสื้อออกมานะครับปรากฏว่าข้างในใส่เสื้อเกาะอกเป็นสโมสรนาโปลีของอิตาลีนะครับเท่ากับว่าเป็นการพิสูจน์ว่าแฟนๆหนุ่มๆที่มักจะโม้ว่าเขารักสโมสรสุดท้ายแล้วเจอผู้หญิงสวยไม่ได้รักจริงผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนนาโปลีของอิตาลียังบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันน่ะเชียร์ มีสปิริตมากกว่าพวกหื่นๆอย่างคุณอีกนะครับ